การกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกของคอนอร์ กัลลาเกอร์นะครับหลังจากไปโลดแล่นเกือบ 2 ปีในลาลิก้าสเปนถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญในอาชีพนักฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งของเขาเลยนะครับและยิ่งเป็นเป้าหมายมากขึ้นไปอีกเมื่อปลายทางของเขาคือท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรที่กำลังดิ้นรนอย่างหนักหลังผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามคาดหวังกัลลาเกอร์ครับเติบโตจากอะคาเดมี่ของเชลซีและเคยมีบทบาทสำคัญกับทีมชุดใหญ่ก่อนตัดสินใจย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่กับแอตเลติโกมาดริดครับการใช้ชีวิตค้าแข้งในสเปนทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ฟุตบอลในระบบที่เข้มข้นด้านวินัยและแท็กติกแม้ว่าเขานะครับจะไม่ได้เป็นตัวเลือกหลักแบบถาวรแต่การที่เดียโกซิมิโอเน่เนี่ยเลือกดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีมตั้งแต่แรกเนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วนะครับว่าคุณภาพของเขาในแง่ความขยันความฟิตและการเล่นเพื่อทีมการกลับมาอังกฤษในช่วงเวลานี้ครับยังเกี่ยวข้องโดยตรงกับโอกาสในทีมชาติเนื่องจากฟุตบอลโลกปี 2026 ที่กำลังใกล้เข้ามานี้และแม้ว่ากัลลาเกอร์เองครับจะมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไม่มากนักในช่วงปีที่ผ่านมาแต่การได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในพรีเมียร์ลีกเนี่ยย่อมช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับผลงานของเขามากกว่าการเป็นตัวหมุนเวียนในลีกต่างแดนความจริงนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยไม่ใช่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจในตัวเขาก่อนหน้านี้ครับแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะคว้ากัลลาเกอร์ไปด้วยซ้ำแถมการเจรจานะครับดำเนินไปไกลแล้วด้วยแต่ทว่าครับสเปอร์ดัน hijack ได้สำเร็จแสดงให้เห็นว่ามูลค่าของเขาในสายตาสโมสรพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังคงสูงอยู่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมองจากมุมมองแฟนบอลสเปอร์เองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจแบบเต็มร้อยหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับคือปัญหาในแดนกลางของทีมผู้เล่นอย่างโรดิโกเบนทันกูชูอัลปาลินยาต่างก็เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในเกมรับมีวินัยและช่วยตัดเกมได้ดีแต่เมื่อพูดถึงการขึ้นเกมจากแดนกลางครับการผ่านบอลทะลุแนวหลังหรือว่าการสร้างความได้เปรียบเชิงแท็กติกเนี่ยทั้งคู่ยังไม่ใช่ผู้เล่นที่โดดเด่นในด้านนี้ข้อมูลเชิงสถิตินะครับช่วยอธิบายภาพรวมได้ชัดเจนมากๆสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ครองบอลได้ระดับกลางๆนะครับเฉลี่ย 50.8% ต่อเกมแต่จำนวนการผ่านบอลทะลุแดนกลางของคู่แข่งครับมีเพียงแค่ 519 ครั้งซึ่งอยู่แค่อันดับที่ 13 ของลีกเท่านั้นขณะที่การผ่านบอลตัดแนวรับคู่แข่งครับมีเพียงแค่ 87 ครั้งอยู่อันดับที่ 13 ของพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันเมื่อพิจารณาจากตัวเลขแล้วนะครับยิ่งเห็นชัดว่าทีมเนี่ยเลือกบอลปลอดภัยมากกว่าการเสี่ยงสร้างโอกาสนอกจากนี้ครับจำนวนการจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ยซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของความสร้างสรรค์จากแดนกลางยังอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้ปัญหานี้ครับมันยังชัดเจนขึ้นเมื่อผู้เล่นตัวรุกอย่างเดยันคูลูเซฟสกี้และเจมส์แมดิสันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทำให้ภาระการสร้างสรรค์เกมตกไปอยู่กับมิดฟิลด์ที่ไม่ถนัดด้านนี้เป็นหลักเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่แฟนบอลจำนวนหนึ่งเนี่ยตั้งคำถามว่ากัลลาเกอร์จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มากน้อยเพียงใดเพราะหากดูจากสถิติการจ่ายบอลเชิงรุกของเขานะครับเขาไม่ใช่กองกลางที่มีสถิติตัวเลขโดดเด่นด้านการผ่านบอลทะลุแนวหรือว่าการสร้างโอกาสจากแนวลึกตลอดหลายฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกครับตัวเลขการจ่ายบอลขึ้นข้างหน้าของเขาเนี่ยอยู่ในระดับกลางไปถึงค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับกองกลางในตำแหน่งเดียวกันนั่นเองนะครับและในช่วงเวลาที่เล่นในลาลีกาครับเขาแทบไม่มีบทบาทในการจ่ายบอลแบบแทงทะลุช่องเลยหลายคนจึงมองว่ากัลลาเกอร์เนี่ยเป็นกองกลางแบบ box to box มากกว่ามิดฟิลด์เชิงรุกอย่างไรก็ตามครับนั่นไม่ใช่เหตุผลที่สเปอร์เนี่ยดึงเขาเข้ามาใช้งานจุดเด่นที่แท้จริงของกัลลาเกอร์ครับอยู่ที่การเล่นโดยไม่ครองบอลความขยันความฟิตและความสามารถในการกดดันคู่แข่งตลอดทั้งเกมในช่วงที่เขาเล่นพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่มีตัวเลขสูงสุดในการวิ่งไล่ pressing ในระบบของแอตเลติโกมาดริดครับเขายังคงแสดงให้เห็นถึงคุณภาพด้านเกมรับโดยมีการ tackle เฉลี่ย 2.4 ครั้งต่อเกมและมีการแย่งบอลคืนสูงถึง 5.6 ครั้งต่อเกม นอกจากเกมรับแล้วนะครับช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพของกัลลาเกอร์เนี่ยยังคงเป็นฤดูกาลที่เขายืมตัวไปเล่นกับคริสตัลพาเลซเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเตะที่วิ่งเยอะนะครับแต่ยังมีจังหวะเติมเกมรุกจากแถว 2 ได้ดี การพาบอลเข้ากรอบเขตโทษการหาพื้นที่ยิง การสอดขึ้นมาทำประตู เป็นจุดเด่นนะครับที่ช่วยให้เขาเนี่ยทำประตูในลีกได้มากถึง 8 ลูกในฤดูกาลเดียว ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับกองกลางมากๆนะครับแม้ว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวเลขการทำประตูของเขาจะลดลง เนื่องจากบทบาทในทีมของเขาเปลี่ยนไป รวมไปถึงสถานะตัวสำรองก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วยนะครับสิ่งที่ผู้จัดการทีมอย่างโทมัสแฟรงค์เนี่ยน่าจะคาดหวัง คือการดึงคุณภาพการสอดขึ้นทำเกมรุกและพลังงานในสนามกลับมาใช้งานอีกครั้ง อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับคือการ pressing ในแดนบน ซึ่งเป็นจุดที่สเปอร์เนี่ยทำได้ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้ แม้ว่าการวิ่ง pressing ของสเปอร์ครับจะทำได้ดีแต่ผลลัพธ์ในแง่การแย่งบอลเนี่ยคือยังไม่สูงเลยครับการมีผู้เล่นอย่างกัลลาเกอร์ซึ่งคุ้นหูคุ้นตากับระบบ pressing หนักๆและพร้อมวิ่งตลอด 90 นาที อาจจะช่วยให้การเล่นเกมรับจากแดนหน้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับกองหน้าอย่างโดมินิกโซลันกี้เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดนะครับการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยจึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นการแก้ปัญหาทุกอย่างของสเปอร์ในทันทีกัลลาเกอร์ไม่ใช่กองกลางที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมการขึ้นเกมครับหรือว่ายกระดับการสร้างสรรค์เกมรุกแต่เขาเป็นนักเตะที่ช่วยเพิ่มคุณภาพโดยรวมของกองกลางทั้งในด้านของพลังงานความดุดันวินัยเกมรับและความสามารถในการเล่นได้หลายบทบาทหากว่าการเสริมทัพของสเปอร์เนี่ยยังไม่หยุดอยู่แค่กัลลาเกอร์และจะมีผู้เล่นที่ช่วยเสริมสร้างเกมรุกแดนกลางเข้ามาเพิ่มเติมเขาก็มีโอกาสครับที่จะทำหน้าที่เป็นกำลังหลักสำคัญช่วยเติมความสมดุลให้กับทีมได้ในระยะยาวดีลนี้นะครับอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในทันทีแต่สามารถถูกมองว่าเป็นการเสริมทัพที่มีเหตุผลเมื่อพิจารณาภาพรวมของแผงมิดฟิลด์ทั้งหมดแล้วเพื่อนๆเลยครับชอบกัลลาเกอร์กันไหมในการย้ายไปอยู่กับสเปอร์คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ